สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมเดลต้านะครับผมนี่น้องเดลต้าเป็นตัวละคร Summer Event ตัวละครใหม่นั่นเองนะตัวละครนี้เนี่ยจะมาจากอนิเมะเรื่องเดียวกับ Shadow นะก็คือชีวิตไม่ต้องเด่นขอเป็นเทพในเงานั่นเองสนุกมากนะครับลองไปหาดูกันได้นะครับตัวละครนี้พี่ทำ stat เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยได้แค่ buff อวตารมาแล้วครับแล้วก็ใส่ในส่วนของ soul เนี่ยเพิ่ม damage 15%นะต้นไม้เนี่ย skill tree เนี่ยยังไม่ได้ฟาร์มนะคิวยังไม่ได้เก็บนะครับแล้วก็ตัวละครเป็น Celestial Hybrid นะครับธาตุมืดนะครับทุกคนนะรูปแบบการโจมตีนั้นเป็นกายภาพนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ที่เห็นอยู่นะครับทุกคนนั่นก็คือ Blessing นะครับผมที่พี่ใส่อยู่นะนั่นก็คือ Blessing ของน้องเดลต้านั่นเองเห็นปะจะมีเป็นแบบเหมือนกันเลยเห็นปะตัวละครยืนอยู่ทางซ้ายมือนะครับทุกคนนะก็จะเป็นแสงสีฟ้าขึ้นมารอบตัวแล้วก็จะมีหางแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนโอเคไหมทีนี้นะครับตัวละครนี้หายังไงนะก็คือเป็นตัวใหม่ที่อยู่ใน Summer Event นั่นแหละนะครับทุกคนนี่เลยนะ3ตัวละครนี้นะครับเป็น3ตัวใหม่นะก็จะมี Delta แล้วก็อะไร Horrible แล้วก็อะไรเนี่ย Flame Queen นะ3ตัวนี้บังเอิญมากๆนะที่3ตัวนี้มาพร้อมกันนะครับทุกคนโอเคป่ะเนี่ยในอัปเดต log นะครับอัปเดตเท่าไหร่เนี่ยอัปเดต61 part 2นะครับจะมีตัวใหม่นี่3ตัวละครนี้เป็น Summer Unit นั่นเองนะครับทุกคนมันก็จะรี3ตัวทุก1ชั่วโมงนะครับก็มาสุ่มกันได้เลยนะครับทุกคนส่วนของ EVO นะครับทุกคนของ EVO มันจะอยู่ในส่วนของ Extreme Beast นะครับเราต้องรอมันเกิดนะเดี๋ยวพี่จะเปิดของ EVO ให้ดูแล้วกันว่าของ EVO นั้นมีอะไรบ้างนะพี่ทำการ EVO เรียบร้อยแล้ว
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3 เท่าเลยนะครับ ตัว MVP นั้นจะแพงขึ้นนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าครับ ใครที่สนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือ App Store ได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TT1234 เพื่อรับส่วนลด 20 บาทนะครับ
อันนี้คือของที่ใช้ในการ EVO นะครับ จะเป็น Dark Essence 280 อัน Mystic 8 อัน แล้วก็ Legend 30 อันนะครับทุกคน แล้วก็ไอตัวหางอันนี้นะครับ หางเนี่ยมันจะอยู่ใน Extreme Beast นะครับทุกคนนี่เห็นปะมันจะเขียนว่า Beast Shop เราต้องรอ Extreme Beast เนี่ย spawn นะเนี่ยกำลังจะ spawn แล้วนะครับ อีกประมาณ 40 กว่าวินะครับ พอมัน spawn แล้วเนี่ยเราเข้าไปเล่นนะ แล้วเรากดไปที่คำว่า Shop นะครับ มันจะมีขายอยู่ราคา 500 โทเค็นนะครับนะ ก็เข้าไปเล่นเกมหนึ่งได้ประมาณ 30-60 นะครับ ก็น่าจะเล่นประมาณเกือบจะเป็น 10 เกมละมั้งถ้าดวงดีนะอาจจะเล่นแค่ไม่กี่เกมนะประมาณ 10 เกมถ้าดวงดีถ้าดวงไม่ดีอาจจะมากกว่านั้นนะครับแล้วเราก็จะได้ของ EVO มานั่นเองนะครับทุกคนนะอ่ะ ตัวละครตัวนี้นะครับมีทั้งหมด 11 ขั้นครับ ขั้นแรก damage โชว์ 791,000 ระยะ 21ครับตี 2.24 วินั่นเอง อัพเต็ม 11 ขั้นบอกว่า 240 ล้านครับ ระยะ 64.3 นะตี 4.48 วิถือว่าตีเร็วนะ ก็จะมีในส่วน Ability ไม่มี skill นะครับทุกคนตัวละครนี้จะมีแค่เป็นอะไรเนี่ย Bloodlust นะครับ passive แล้วก็ Feral Rex นะครับทุกคนนะมีประมาณนี้เลยอ่ะตอนนี้ไอ้นี่ spawn พอดีแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากหาของ EVO ต้องมาตรงนี้เห็นเปล่านี่นะครับทุกคนนะก็ไปที่คำว่า shop นะครับของ EVO เนี่ย3ตัวละครใหม่ที่พี่ให้ดูเมื่อกี้คืออันนี้เลยนี่ อันนี้ก็คือเดลต้านะครับทุกคนแล้วก็อันนี้อะไรเฟมควีนอันนี้ก็เป็นเฮอริเบลนะครับจากบีทเทพมรณะนั่นเองนะครับทุกคนอะไรประมาณนี้นะพี่ซื้อครบหมดยังวะพี่ยังซื้อไม่ครบเลยนะตอนนี้พี่มีอยู่แค่598ต้องมาเล่นนะครับทุกคนนะก็ต้องเล่นภายใน10นาทีนะเห็นปะก็ตอนนี้อีก10นาทีมันก็จะหายไปนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าตัวละครนั้นจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียวนะครับแค่ buff อวตารแล้วก็ยังไม่ได้ทำ enhance ด้วยนะครับทุกคนนะนี่ enhance ไม่มีนะนี่ enhance ไม่มีโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาวางตัวน้องเดลต้าเลยดีกว่านะครับค่าวางเนี่ยอยู่ที่800เองนะครับค่าวางน้อยมากๆถือว่าดีนะครับทุกคนนะโอเคเมื่อวางลงไปแล้วนะครับรูปแบบการโจมตีนี่ครับเป็น Full AOE นะเป็นการคำรามแบบนี้นะทุกคนแล้วก็จะมีติดในส่วนของเลือดไหลแบบ Dismantle ด้วยนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วก็จะมีในส่วนของมิเตอร์เล็กขึ้นมาตรงนี้นะก็จะมีประมาณ30แต้มนั่นเองนะทุกคนนะก็ทุกการโจมตีเหมือนว่ามันจะเพิ่มขึ้นทีละ1แต้มนั่นเองนะครับแล้วก็ damage กับพวกระยะเนี่ยเหมือนจะเพิ่มตามไปด้วยนะครับทุกคนตัวละครมี 11 ขั้นนะครับทุกคนแล้วอัพเต็มเนี่ยใช้เงินอยู่ที่ 889,700 นั่นเองนะอ่ะอันนี้คือแอนิเมชันแรกนะครับก็คือการคำรามนั่นเองประมาณนี้เนาะอ่ะนี่แอนิเมชันดูทีหนึ่งประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับทุกคนนะเรามาดูในส่วนแอนิเมชันต่อไปนะอัปเกรดที่5นะครับจะใช้เงินอยู่ที่ 41,700 นะครับทุกคนนะขั้นนี้ก็จะตีเป็นทางตรงแทนนะครับ นี่ตีเป็นทางตรงแทนตอนนี้ damage เรากระโดดมาประมาณ81ล้าน5แสนนะครับระยะ 49.6 นะครับตีประมาณ 3.74 นะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของโอกาส crit 15% crit damage 75 นะครับทุกคนประมาณนี้เลยเป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีด้วยความเร็วมากๆนะครับนี่ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคไหมจากนั้นนะครับอัพขั้นต่อไปก็ใช้ 30,000 50,000 แล้วก็ 78,000 แล้วก็ขั้นนี้ขั้นที่ 9 จะเปลี่ยน New Attack อีกแล้วนะครับทุกคนนะมาดูกันใช้เงิน 140,000 นะขั้นนี้ก็รูปแบบยังเป็นลายเหมือนเดิมแต่ว่ารู้สึกว่าลายจะใหญ่ขึ้นนะครับทุกคนแอนิเมชันก็เป็นอย่างที่เห็นเลย damage อยู่ที่280ล้านนะครับทุกคนแล้วก็ระยะ 72.5 นะครับตี 4.48 วิแล้วก็ crit damage กับโอกาส crit เท่าเดิมนะเดี๋ยว spectate เข้าไปดูนะครับทุกคนว่าทำอะไรนี่นะเป็นการพุ่งเข้ามาประมาณนี้เหมือนจะเป็นดราก้อนบอลเลย <laughs> พลังขึ้นเต่าเนี่ยพุ่งเข้ามาแบบนี้ประมาณนี้นั่นเองนะเอาให้ดูมุมนี้สักทีหนึ่งนี่ประมาณนี้เข้ามาแบบนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคนนะแต่ว่าตัวละครน่ารักดีนะครับทุกคนโอเคไหมส่วนตัวพี่ชอบโมเดลตัวละครทำมาสวยนะทำมาสวยเลยแหละโมเดลทำมาสวยเลยแล้วก็อีก2ขั้นนะครับจะใช้เงิน 250,000 นะครับแล้วก็ 300,000 นะครับเป็ดเสร็จแล้วก็ damage ที่โชว์อยู่ตอนนี้คือ 310 ล้านนะครับทุกคนแล้วก็ระยะ 96.5 นะครับมี cooldown อยู่ที่ 4.48 วิแล้วก็ตรงนี้เท่าเดิมนะครับทุกคนโอเคไหมประมาณนี้เลยทีนี้ตอนนี้เนี่ยเมื่อหลอดนี้เต็มเนี่ยเหมือนมันจะเปลี่ยนโหมดเห็นปะมันจะเข้ามา Rage Mode นะครับทุกคนเห็นปะจะมีคำว่า Rage Mode ขึ้นอยู่บนหัวนะครับอันนี้คืออะไรนะเดี๋ยวพี่พาไปอธิบายกันนั่นเองเดี๋ยวพี่ปรับตอนนี้พี่ปรับเป็นคูณ1อยู่แล้วนี่หว่าอ่ะมาดูกันตัวละครนี้จะมีในส่วนของ2 passive นะครับพี่แปลมาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะกันนะครับ passive แรกนะครับทุกคนนะ Bloodlust นะครับนะได้รับสถานะ Dismantle ทันทีเมื่อวาง unit นะครับก็จะเห็นว่าตอนแรกมันเป็น Dismantle นะแต่ว่าตอนนี้มันเป็น Multi-Rage นะก็คือมันเป็น Multi-Rage ได้ไงเดี๋ยวพี่จะพูดต่อแล้วกันนะทีนี้ครับpassive นี้นะหากศัตรูเลือดต่ำกว่า 50% ครับจะสร้างความเสียหายประเภท DoT เพิ่มขึ้น 10% นะครับทุกคนแล้วก็สร้างความเสียหาย critical เพิ่มอีก 25% นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครนี้เอ็นเอียงไปทางสาย cri เหมือนกันนะครับทุกคนนะต้นไม้สาย cri หรือว่า buff กิจอะไรแบบนี้นะครับจริงๆ buff อวตารเล่นต้นไม้สาย cri ก็ได้แหละตีเร็วอยู่นะจริงๆตัวนี้น่าจะเหมาะต้นไม้สาย cri เลยทีเดียวนะอ่ะในส่วนของเอฟเฟกนะครับ Dismantle นะครับทุกคนนะเอฟเฟกนี้นะครับเนี่ยเห็นปะมันวนกลับมาที่ Dismantle แล้วนะศัตรูที่ติดสถานะนี้จะได้รับความเสียหาย 228% ของพลังโจมตีของ unit นี้ภายในเวลา 6 วิ ซึ่งก็คือเอา 2.28 มาคูณกับ base damage ได้เลย นั่นก็คือ damage ที่ศัตรูจะได้รับเป็นเวลา 6 วินั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็ passive ที่2ครับ Feral Rage เนี่ยทุกคนนะ ทุกครั้งที่โจมตีนะครับจะได้รับพลังโจมตีเพิ่ม 0.5% นะครับสูงสุด 15% นั่นเองนะก็คือยิ่งตีก็ยิ่งได้ damage นั่นแหละนะสูงสุด 15% แล้วก็ได้ระยะมาด้วยที่ 30 นะครับทุก 30% นะทุกคนแล้วก็เมื่อมันจะเพิ่มค่า rage ขึ้น 1 นะสูงสุดคือ 30 เนี่ยเห็นปะก็คือเวลาเราตีมันก็จะเพิ่มค่า rage มา 1 นะสูงสุดที่ 30/30 นะครับทุกคนเมื่อ rage เต็มนะครับเราจะเข้าสู่โหมด rage mode นะที่มันขึ้นที่หัวเมื่อกี้สีม่วงๆนะครับทุกคนแล้วก็เราจะอยู่ใน rage mode เนี่ยเป็นเวลา 60 วิพร้อม buff ดังนี้นะครับทุกคน buff นะครับจาก Dismantle นะครับทุกคนนะมันจะเปลี่ยนเป็น Effect Multi Rage นะครับแล้วก็เราจะได้รับระยะเพิ่มมาอีก 20% นะบวกกับตรงนี้เราจะได้รับระยะทั้งหมดอยู่ที่ 50 นะระยะจะเพิ่มขึ้น 50 คือตีไกลมากนะครับทุกคนโอเคไหมแล้วก็เมื่อสิ้นสุดโหมด rage นะครับทุกคนนะ reset buff ทั้งหมดไอหลอดเนี่ยก็ที่เป็น 30/30 จะโดน reset นะครับทุกคนเห็นปะเซตค่า rage กลับเป็น0นะครับทุกคนประมาณนี้เลย ส่วน Multi Rage นะครับแปลประมาณนี้นะทุกคนแผลฉีกขาดนะศัตรูที่ติดสถานะนี้เนี่ยจะได้รับความเสียหาย 200% ของพลังโจมตีของ unit นี้เป็นเวลา 8 วินั่นเองนะแล้วก็ทุกๆ 1 วินาทีที่ศัตรูติดสถานะ Multi Rage เนี่ยจะทำให้ความเสียหายเอฟเฟกนี้เพิ่มขึ้นแต่ว่าเพิ่มเท่าไหร่ไม่รู้นะซึ่งมุมมองพี่เนี่ย Multi Rage มันดีกว่า Dismantle นะถึงว่า damage มันจะน้อยกว่าแต่ว่ามันเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็มันจะลดการฟื้นฟูพลังชีวิตของศัตรูเนี่ยพูดง่ายๆเป็นเอฟเฟกต์ที่ตัดเลือดโคตรดีนะศัตรูเด้งเลือดไม่ได้อะเพราะว่าโดนเด้งเลือดตัดไป 95% นั่นเองนะครับทุกคนนะเวลาเข้าโหมดนี้ถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะตัวละครนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าใน rage mode ก็ถือว่าทั่วๆไปนะครับทุกคนก็ไม่ได้โหดมากมายอะไรอ่ะตอนนี้กำลังจะเข้า rage mode อีกแล้วนะครับทุกคนนะพี่จะ buff ให้ดูแล้วกันว่า damage ได้เท่าไหร่นะ boost damage boost นะครับทุกคน damage boost นี้ 20% นะครับแล้วก็บูมา 10% ถ้าเอาแค่ 2 ตัวนี้ก็คือ 458 นะครับทุกคน แต่ว่าถ้าอัพเวอร์หน่อยก็อันนี้เข้าไปนะครับทุกคนก็จะกลายเป็น 674 นะครับทุกคนนะ 674 ล้านระยะ 107 ตี 4.48 วินั่นเอง multi rate ก็คำนวณเข้าไปจาก damage ตรงนี้ได้เลยนะครับ แรงมากๆแน่นอนนะครับทุกคนนะ ก็คือ 200% อ่ะ 200% ก็คือเอา damage base คูณ2นะครับทุกคน แล้วแถมมันยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวินาทีอีกนะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะสำหรับน้องเดลต้านะครับ มีประมาณนี้นะ เป็นตัวละครที่เล่นได้นะครับผมไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ แล้วก็โมเดลสวยดีนะ โมเดลส่วนตัวชอบมากเลยนี่ ให้ดูโมเดลใกล้ๆประมาณนี้ อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คงมีประมาณนี้นะครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กันด้วย เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ